เหตุผลที่ไม่ควรเสียเวลาถกเถียงหรือทำความเข้าใจกับคนที่คิดต่าง บางครั้งเราอาจจะเจอใครสักคนหรือมีเพื่อน คนในครอบครัวที่คิดต่างกับเรา มองคนละมุมคิดคนละทาง ก็ยากจะลงเอยและทำความเข้าใจกัน ก็ต้องรอเวลาเท่านั้น เพราะหากยังดันทุรังพยายามคุยหรือพยายามปรับความเข้าใจ บางครั้งก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาไปกันใหญ่ ควรรอให้ถึงเวลาของมัน เวลาที่จะทำให้เข้าใจกัน แต่ละคนได้เรียนรู้ศึกษาและผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ต่างกัน ดังนั้นจึงไม่แปลกที่จะคิดหรือมองต่างมุม แต่ก็มีหลายเหตุผลที่ยากจะปรับความคิดให้เข้าใจกัน โดยเฉพาะในปัจจุบันสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปเร็วมาก ความรู้และประสบการณ์ต่างๆของแต่ละคนจึงอาจจะใช้ไม่ได้กับสถานการณ์ปัจจุบัน และทำให้กลายเป็นความขัดแย้งในความคิดที่ยากจะเข้าใจกัน 5 เหตุผลที่ทำให้คนเราคิดต่างกัน ความไม่มีเหตุผลไม่ยึดความจริงเป็นที่ตั้ง เพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ ความไม่เข้าใจกัน การเถียงกัน ก็เพียงเพื่อที่จะเอาชนะแค่นั้น บางคนนั้นเกิดมาเพื่อเถียง ไม่มีจุดยืน ไม่ได้ยึดถือหลักความเป็นจริงเป็นที่ตั้ง ต้องพิจารณาให้ดีว่าคนนั้นเป็นแบบใด เพราะหากไม่ยึดเอาความจริงเป็นที่ตั้ง เถียงกันไปก็ไม่ชนะ ไม่มีประโยชน์ และมีแต่จะทำให้เกิดการทะเลาะกันมากกว่า ความเห็นแก่ตัว ความคิดที่เห็นแก่ตัว คนบางคนนั้นมีความเห็นแก่ตัว มีความคิดที่เห็นแก่ตัวมาก คิดถึงแต่ตัวเอง จึงไม่มีประโยชน์เช่นกันกับการสนทนาหรือถกเถียงกันในบางเรื่อง โดยเฉพาะความพยายามที่จะเปลี่ยนความคิดอีกฝ่าย หรือชี้ชัดให้เห็นว่าอีกฝ่ายเป็นคนเห็นแก่ตัว การที่ใครสักคนจะเปลี่ยนตัวเองได้นั้น ต้องมีอะไรบางอย่างทำให้เปลี่ยนด้วยตัวเอง ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไร บางคนจนสิ้นลมหายใจแล้ว ก็ยังทำไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย คนแบบนี้ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองเท่านั้น ไม่เช่นนั้นจะรู้สึกว่าตนเสียศักดิ์ศรี ยึดติดกับประสบการณ์เก่าๆ ความรู้เดิมๆ โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความรู้เก่าๆ ประสบการณ์ของคนรุ่นหนึ่ง อาจไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้ว วิธีคิด วิธีปฏิบัติแบบเก่าจึงไม่สามารถใช้ได้อีกแล้ว ดังนั้นอย่าเสียเวลาถกเถียงกับคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังยึดติดกับวิธีคิดและวิธีปฏิบัติแบบเก่าๆ หรือไม่ควรเสี่ยงทำตาม เพราะหากผิดพลาด คนที่ต้องรับผลการกระทำนั้นไม่ใช่คนแนะนำ เรื่องนี้บางทีก็ลำบากใจ เพราะมักจะเป็นคนใกล้ตัว คนในครอบครัวที่อาจจะยังคิดว่าความรู้เก่า ประสบการณ์ของคนรุ่นเก่านั้นดีกว่า ทั้งๆที่เวลาเปลี่ยนไปแล้ว หลายอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ประสบการณ์ของคนรุ่นเก่ามีเพียงบางอย่างเท่านั้นที่อาจจะยังใช้ได้ ประสบการณ์ชีวิตที่ต่างกัน ประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้คนเราคิดต่างกัน มองต่างกัน มองต่างมุม ในบางเรื่องจึงอาจจะทำให้เกิดการโต้เถียงกันได้ เพราะต่างคนก็ต่างคิดว่าประสบการณ์ตัวเองดีกว่า สิ่งที่ตัวเองคิดนั้นถูก ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เพราะประสบการณ์ที่ต่างกัน สามารถเกิดขึ้นได้กับคนวัยเดียวกันหรือต่างวัย และมีโอกาสที่ทำให้เกิดปัญหากันขึ้นได้ ปัญหานี้กรณีเป็นคนในครอบครัวด้วยแล้ว อาจจะสร้างปัญหาอย่างมาก พ่อแม่ก็คิดอีกแบบ ลูกหลานก็คิดไปคนละทาง เป็นปัญหาปวดหัวที่ยากจะลงตัว คนรุ่นใหม่แม้จะมีอายุน้อยกว่า แต่มีความฉลาดมากกว่าคนรุ่นเก่า เพราะข้อมูลหาได้ง่าย ในขณะที่คนรุ่นเก่าบางคนหยุดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปนานแล้ว มีแต่ความอวดดี ถือตัวว่าตัวเองมีความรู้ ซึ่งก็เป็นความรู้ที่ไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้วในยุคปัจจุบัน คนที่แค่อยากเอาชนะ การมีปัญหาถกเถียงกันกับคนที่แค่อยากจะเอาชนะ เป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ เพราะบางคนเมื่อไม่ชนะก็จะพานไปเรื่อยๆ หากแพ้ก็จะเกิดความโกรธแค้น ถ้าอยากจะถกเถียงเพื่อเอาชนะ ควรเลือกคนที่แพ้ แต่ก็รู้จักยอมรับว่าตัวเองผิด ซึ่งเป็นคนประเภทนี้มีน้อยมาก คนแบบนี้หากเป็นเพื่อนกัน ปัญหาก็อาจจะน้อยกว่า คนต่างวัยโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจมากกว่า ปล่อยให้ความถูกต้อง เวลาเป็นเครื่องตัดสิน ความขัดแย้งทางความคิด หรือมองต่างมุม อาจจะเป็นเรื่องยากกว่าจะเข้าใจกัน บางทีอาจจะใช้เวลาเป็นปี 10 ปี เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเพราะปัญหาเดียวกัน เรื่องเดียวกัน แต่หากอีกฝ่ายไม่เคยมีประสบการณ์ ก็ยากจะเข้าใจกันได้ง่ายๆ หากเป็นคนในครอบครัวได้แล้ว จะสร้างความทุกข์ใจอย่างมาก ไม่มีความถูกต้องใดๆ คงอยู่ตลอดไป ความคิดที่แตกต่างกันสามารถเกิดขึ้นได้ แต่หากเป็นคนในครอบครัว หน่วยงาน และเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ก็ต้องพยายามยึดเหตุผล ยึดหลักความเป็นจริง เป็นหลัก เพราะหากเกิดความผิดพลาด ก็ต้องได้รับผลกระทบไปด้วยกันทั้งหมด